วันนี้พวกเรามูลนิธิเพื่อเด็กและคนพิการลงพื้นที่มาส่งมอบผลงานจากการระดมทุนนะครับ โดยเรามาที่หมู่บ้านของชนเผ่ามานิอำเภอมะนังจังหวัดสตูล หรือว่าถ้าเป็นสมัยก่อนเราอาจจะรู้จักเขาในนามของเงาะป่าซาไกนะครับ แต่ว่าทุกวันนี้เราจะไม่ใช้คำเรียกนั้นแล้วนะครับ เราจะเรียกเป็นชนเผ่ามานินะครับ ที่นี่มีมีคนอยู่ สามสิบสาม คน มีทั้งหมด สิบเอ็ด ครอบครัวนะครับ มีน้องๆที่เป็นเด็กที่อยู่ระหว่างการศึกษาอยู่ แปด คนนะครับ ซึ่งวันนี้เรานำทุนการศึกษามามอบให้กับน้องๆทั้ง แปด คนเลย รวมถึงมาช่วยเหลือเป็นข้าวสารอาหารแห้ง แล้วก็สิ่งของจำเป็นในชีวิตประจำวันให้กับทุกๆครอบครัวที่มานิที่นี่ รวมถึงเราก็จะได้พูดคุยประสานงานกับทางคุณครู แล้วก็อาสาสมัครประจำชุมชนนะครับ เพื่อที่จะดูว่าเราจะสามารถสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษา หรือว่าเรื่องการประกอบอาชีพ หรือการดำรงชีวิตประจำวันชนเผ่ามานิที่นี่ต่อไปอย่างไรบ้าง ตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะอยู่ใกล้ๆกับถ้ำภูผาเพชรด้วยนะครับถ้ำภูผาเพชรเป็นถ้ำที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แล้วก็ใหญ่เป็นอันดับสี่ของโลก ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวของชุมชนนะครับ อย่างเช่นไกด์นำเที่ยวคนที่ขายของให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ ก็จะเป็นคนในชุมชน ซึ่งอันนี้ก็ถือเป็นผลพลอยได้ของพวกเรานะครับ ทางทีมงานมูลนิธิเพื่อเด็กและคนพิการ เมื่อเราลงพื้นที่ไปที่ไหน นอกจากเราจะนำความช่วยเหลือไปให้ที่นั่นแล้วเนี่ยเราก็จะไปสำรวจแล้วก็ไปดูการท่องเที่ยวเพื่อสนับสนุนอนาคตเนี่ยเราจะสามารถส่งเสริมอะไรต่อเพิ่มเติมได้บ้างนะครับ รวมถึงก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของพวกเราด้วยครับ
กิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้บริจาคทุกๆคนเลยนะคะ ที่ช่วยสนับสนุนให้พวกเราเนี่ยได้มาหาน้องๆมันนี่นะคะ
ยังไงขอบคุณทางผู้บริจาคทุกท่าน แล้วก็ทางผู้สนับสนุนผู้ที่ช่วยประสานงานทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย